ผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับช่องเอเอ็กซี
ออกแล้วอ่ะคุณผู้ชมน่าจะพยายามช่วยพยายามจะเอาไม้ฟาดทางฝั่งนี้ไม่จบค่ะแล้วก็ยังมีคนพยายามช่วยห้ามสุดท้าย
เก้าสาม นะครับ วันนี้ก็ฝากเข้าไปดูช่องผมกันด้วยนะครับอันนี้ไม่ได้ใส่หูฟัง
น่าจะเป็นคุณแม่ลากออกไปเหตุการณ์ครั้งนี้อีซ้อขยี้ข่าวสามนะคะเอาคลิปมาลงแล้วก็ถามว่า
ขอโทษนะครับที่ พรุ่งนี้ผมจะไม่ได้อ่านคลิปแล้วนะครับ
นี่ปัญหาเพื่อนบ้านเหรอ มีลูกชายมาขอความเป็นธรรมให้แม่หลังจากแม่ถูกกลุ่มวัยรุ่นในซอยทำร้ายร่างกายจนเลือดเนี่ยอาบหน้าอยู่ภายในพื้นที่บางแคสิบสี่ค่ะแล้วก็แปะคลิปนี้เอาไว้ในคอมเมนต์
อันนี้ก็คือ คลิปใหม่
พี่ต้นในออนไลน์นะแดงปัดเลือดทั้งนั้นเลยอ่ะเอาอันนี้เราเอามาจากน่ากลัวนะคุณผู้ชม
อันนี้ผมก็จะเริ่ม
คือทางฝั่งฝ่ายหญิงเนี่ยเขาอธิบายแบบนี้ค่ะว่าบ้านฝั่ง
ตัวเต็ ก็
ย้ายบ้านหนีแล้วทีนี้แม่เขาเนี่ยก็คือคุณแม่ที่โดนตีเนี่ยให้ช่างมาทำห้องน้ำแต่ว่าคนชื่อฟลุ๊กที่เป็นคนมาตีแม่เนี่ยเบิ้ลรถใส่ช่างแล้วเหมือนกับว่าจะย้ายออกแล้วก็มาเบิ้ลเครื่องหาเรื่องทีนี้ช่างก็เลยมาบอกแม่แม่ก็บอกไม่ต้องไม่อยากให้มีเรื่องกันแล้วแม่ก็ออกไปคุยว่าอยู่ซอยเดียวกันน่ะจะเบิ้ลทำไมแล้วก็เหมือนกับว่ามีอารมณ์
I never wanted to come to this place, but my choices were limited.
อันนี้มีเพื่อนพากระโดด เจอ
เอาไว้กลางปี
อันนี้น่าจะ
แล้วก็เป็นไปอย่างที่คลิป
ไปกันหมด
เราก็เลยเข้าไปถามคนที่มาเล่าว่าอ๋อที่เป็นเรื่องบ้านนี้อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหม
มี คนเยอะไหม เลยอ่ะ ท่านผู้ชม
อ้าวแล้วทำไมเล่าได้อ่ะเขาบอกว่าคลิปเนี้ยลูกของช่างที่มาทำห้องน้ำมาถ่ายไว้แล้วก็ฟังเรื่องจากครอบครัวที่เล่าให้ฟังว่าคือช่าง
นี่ก็ขอใช้แค่นี้นะครับ Free Fire พีเอ็ม เขาไม่ได้เอ๊ะ
ช่างเนี่ยฟ้องว่ามาเบิ้ลเครื่องแม่ก็เลยออกไปจัดการ
อันนี้เพื่อนก็จะพากระโดดไปไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้ฟังความด้านที่ทำร้ายกัน
โอ๊ะ
เพราะว่าคนเรื่อง
ตรงนี้คนเยอะ
ต้นพี่บอลบางคนเขาบอกว่าเฮ้ยใจเย็นนะเรื่องนี้อย่าเพิ่งด่ากันเพราะว่าดูเหมือนฝ่ายชายตอนที่เขาทำร้ายอ่ะเขามีความเครียดเรื่องความอัดอั้นอะไรบางอย่างด้วยก็เลยอยาก
ตรงนี้คนเยอะตึงตัวไว้
รู้กันตั้งนานแล้ว
ฟังความทั้งสองด้านแต่บางคนบอกว่าไม่ว่าจะฟังความด้านไหนก็ตามเราเป็นลูกผู้ชายอ่ะเราก็ทืบผู้หญิงแบบนี้ได้หรอ
ไปปักกระโดดทำไม อียัด
ไม่ได้ไม่ว่าเรื่องมันจะ
ได้ปืนแล้ว
อียัด
เป็นยังไงก็ตามเราไปกระทืบเขาไม่ได้เราเป็นผู้ชายเราแมนแมนน่ะแล้วที่สำคัญเขาอายุรุ่นราวคราวแม่เราแล้วด้วยไปทำแบบนั้นกับเขาไม่ได้นะคะทีนี้มีข้อความจากฝั่งของผู้ก่อเหตุมาอธิบายด้วยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมเขาว่าเขาบอกว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย
ได้ ได้ใจได้นี่
ทางฝั่งฝ่ายชายเนี่ยถอยรถกลับเข้าบ้านแล้วมันมีรถจอดขวางก็เลยบีบแตรคิดว่าเจ้าของบ้านน่ะอยู่อยู่หรือเปล่าอยากจะให้เข้ามาถอยหน่อยเพราะเขาไม่รู้ว่ามีคนอยู่ในรถหลังจากนั้นพอขยับให้จอดรถ
อยากได้เงินซื้อ item
อันนี้ก็ใช้
ปกติ
เอเค
แล้วก็มีการออกมาถ่ายรูปค่ะคุณผู้ชมแล้วผู้หญิงคนที่โดนทำร้ายก็คือคุณแม่ที่โดนเลือดอาบหน้าน่ะออกมาพูดว่าใหญ่ยกซอยนะเหรอ ไอเด็กเตี้ยไม่มีมารยาท แต่คำนี้มันไม่ใช่ต่อเต่าดีแล้วฝ่ายชายก็เลยเดินไปถามว่ามีปัญหาอะไรกับกูนักหนาคนอะไร
ไป
แล้วฝ่ายหญิงเนี่ยถือไม้กวาดมาตีค่ะฝ่ายชายเขาก็เลยตีคืนตบไปที่หน้าทีนึงแล้วก็ยื้อยุดฉุดกระชากกันจนฝ่ายแม่ก็คือคุณแม่เสื้อขาวที่เข้ามากอดลูกอ่ะคุณผู้ชมคุณแม่เข้ามาห้ามแต่เขาบอกว่าทางฝ่ายที่ถือไม้กวาด
อืม
ตบหัวแม่เขาแล้วก็ด่าแม่เขาว่าทำไมมึงไม่หัดสั่งสอนลูกบ้าง ทางฝั่งผู้ชายบอกว่าทำผมผมพอทนแต่ทำแม่ผมผมไม่ทนเขาก็เลยโมโหแล้วก็ตีตามคลิปเลยค่ะซึ่งเรื่องนี้ไปแจ้งความกันแล้วนะคะคุณผู้ชมทางฝ่ายหญิงเขาเรียกร้องค่าเสียหายที่หน้าแตกเลือดอาบเนี่ยเขาเรียกร้องค่าเสียหาย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
แปดพัน แล้วก็ยอมที่จะจบเรื่อง
ด้วย
กันที่โรงพักตรงนั้นเลย
อืม
คือทางฝ่ายหนุ่มเขาก็โต้ว่ามาด่าแม่เขาก่อน
อืม
เออเขาก็เลยซัดเขาให้
ภาพมันออกมามันกลายเป็น มันไม่เห็นตอนด่า
อืม
ประมาณนี้ว่าโดนด่าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่พื้นที่จังหวัดระยองกันหน่อยนะครับวัยรุ่นเจ้าถิ่นบอกว่าไอ้แก๊งโจต่างถิ่นกลุ่มนี้มากันเป็นสิบคนเลยมาจากไหนไม่รู้มาหาเรื่องมาครบเลยนะครับมาทั้งเบิ้ลรถสนั่นแล้วมีการปาระเบิดใส่ด้วยมีเสียงปืนดังด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วเวลาตีกันทีชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าขวัญผวาอยู่ไม่เป็นสุขเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าวันไหนชาวบ้านจะโดนลูกหลงจากวัยรุ่นพวกนี้ครับ
อืม ที่จริงอ่ะคนมันต้องมาตรงนี้อยู่แล้วเว้ย เออ ใช่ไหมครับท่านผู้ชม แต่อันนี้ผมก็ตึงอยู่นะ อันนี้ก็ยังไม่ถึงซีด ซีดผม
โอ้โห
อืม
นี่อันตรายหมดเลย
อืม
เสียงเสียงระเบิดเสียงเสียงวัยรุ่นตีกันตีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้เก้ามิถุนายนนะมากันประมาณสิบคนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาประมาณหกเจ็ดคันนี่แหละเบิ้ลรถปาระเบิดยิงปืนเสียงดังลั่นสนั่นซอยเลยแล้วตะโกนโหวกเวกโวยวายกลางดึกกลางดื่นแบบนี้คุณคิดว่าชาวบ้านชาวช่องเขาจะนอนหลับ
เล็กอะ อื ด อืด อื ด อืม
พี่แทน
สนิทกันไหมล่ะ
อืม
ชาร์จไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นแทนเอาของน้องชาร์จไม่งั้นพี่แทนก็เอาของพี่แทนออก
วัยรุ่นในชุมชนเนี่ยจริงๆเขาอยู่กันปกตินะครับสำหรับชุมชนนี้แต่ว่าไอ้วัยรุ่น
อาชาร์จนะครับ
พวกนี้มักจะเข้ามาหาเรื่องแล้วท้าทายที่จะล่อเป้าให้พวกวัยรุ่นในชุมชนเนี่ยออกไปแล้วก็ตีกับพวกมันใช้เวลาก่อกวนประมาณสิบนาทีหลังจากนั้นมันก็แตกกระเจิงแยกย้ายกันไป
แทนชาร์จไว้ก่อน
น้องแบก
แล้วคิดดูพี่ต้นบางคนนะจุดนะมีกล้องวงจรปิดหน้าไอ้ที่เป็นตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ
หนูเป็นเกมหนูเป็นแล้วไม่รู้กระตุกมากเลย เออ
เออกลางคืนอ่ะถ้าเกิดเจอแบบนี้สมมติคนกำลังมายืนทอผ้าหรือว่าทอผ้าอยู่
เออเออ
จะโดนลูกหลงไหมล่ะ
ไงไม่จับหรอก
เออเขาก็เลยใช้ชีวิตอยู่ก็ไม่เป็นสุขไงชาวบ้านในชุมชนบอกว่ามันมาจากเทศบาลเมืองมาบตาพุธครับไอ้วัยรุ่นแก๊งนี้แล้วมาท้าเด็กในซอยไงให้ออกไปดวลกันคือถ้าเกิดมันไปคอมเมนต์กันข้างนอกนะแบบขับรถสวนกันมองหน้าตะโกนด่าท้าทายอันนี้เข้าใจนะว่าเกิดขึ้นได้แต่นี่มันมาเรียกถึงบ้านน่ะ
ที่
คือไม่มีงานทำกันเหรอเพราะไม่มีคนไปตีด้วยมันเลยมาท้าถึงบ้านเลย
แล้วมันรู้จักบ้านเขาได้ไง
โอ้โหรู้อยู่แล้วพี่ขิงเออพวกวัยรุ่นเนี่ยนะฮะมันบอกว่ามาท้าทายกันทุกคืนแบบนี้แล้วในซอยไม่ได้มีแต่วัยรุ่นอยู่นะเด็กก็มีคนแก่ก็มีคนป่วยก็มีนอนไปผวาหลับสนิทอยู่ดีๆช่วงกลางดึกตีหนึ่งตีสองปั้งปุ้งปุ้งเป็นใครจะไม่ผวาตกใจทุกวันนี้ชาวบ้านบอกว่าไม่รู้ว่าวันไหนจะโดนลูกหลงทั้งระเบิดทั้งปืนเนี่ยก่อเหตุแบบนี้บ่อยโดยเฉพาะในช่วงเสาร์อาทิตย์จะมาถี่มากแล้วที่ผ่านมาคือมันก่อเหตุสองคืนติดติดกันเลยนะครับแก๊งนี้ก่อความวุ่นวายตลอดนะแล้วสักพักหนึ่งมันหายไปถูกจับไปได้ประมาณ
อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
สามสี่ เดือนเงียบไปแล้วตอนนี้
ไปตรงนั้น
มาอีกแล้วอะ
เหมือนกับมันกลับมารวมแก๊งกันใหม่อีกแล้วแล้วมันก็มาก่อกวนเหมือนเดิมเลยครับรูปแบบนี้ชาวบ้านบอกว่าทำเอาผวาไม่กล้าออกไปทำธุระที่ไหนเลยครับ
น่ากลัวมากเลยเด็กใหม่นะตีกันตีกัน มันน่ากลัวมาก นี่เป็นเรื่องที่เราเนี่ยถ้าไม่เป็นข่าวจะไม่รู้เลยแต่ว่ารอบนี้ผู้ใหญ่ต้องเข้าไปช่วยแม่กับลูกเพราะว่าถูกพ่อตัวเองทำรุนแรงขนาดไหนทืบแม่ทืบลูกทืบลูกทืบแม่ทืบสลับกันไป
ไม่
ไปตรงนั้น
ไม่
ขอกระสุนหน่อย
ตบตีเมียไหมลูก
ไปตรงนั้น
เนี่ยนะคะ
ควรออกกำลังกายเป็นประจำ
เสริมด้วย ว่า